สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับผม กับจารย์บอยครับ <laughs> มาติดนะครับ ชุดไฟที่อำเภอผาขาวนะครับผม ตอนนี้ ไหม้ครับ ไม่ร้อนเลยครับ แต่จะไหม้แล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างครับผม ตรงนู้นครับ ตอนนี้อยู่สูงครับผม นี่ครับ หลอดไฟนะครับ สามหลอดนะครับ หนึ่งหลอดนะครับ สองหลอดตรงกลางครับ สามหลอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ตัวนี้ก็ไฟใช้งานได้ร้อยครับ มาเปิดคาราโอเกะนะครับผม นี่นะครับ ผมจะเปิดหลอดให้ดูนะครับ ข้างหน้าหนึ่งหลอดครับผม นะครับ หลอดสองหลอดนะครับ หลอดกลางนะครับ แล้วก็ท่านผู้กองนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งหลอดนะครับ เป็นหลอดอยู่ตรงนู้นนะครับผม สามหลอดนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ร้านอเนกโซลาร์เซลล์ครับ 0807281044 ครับ ผู้กองขยันมากเลยครับตอนนี้ <laughs> แดดร้อนก็ยังขยันครับผม นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม อเนกโซลาร์เซลล์ สวัสดีครับ